สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ วันนี้มาทำขนมปังไส้มันม่วง แบบว่า ไส้เน้นๆเยอะๆนะคะ พอดีแฟนคลับพี่ทิพย์เขาอยากกินก็เลย พี่ทิพย์ก็เลยมาทำให้เขานะคะ แต่อร่อยจริงๆวันนี้นิ่มมากใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะไปเลยค่ะ ใส่นมเย็นลงไปเลย ปกติเราใช้นมสดเย็นนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ทิพย์ไม่มีก็เลยลองใส่นมช็อกโกแลตไม่รู้ผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าเย็นนะคะ ใส่น้ำตาล คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่ไข่ค่ะ ใส่ยีสต์ พี่ทิพย์ใช้น้ำเย็นนมเย็นนะคะ ใครจะใช้อุณหภูมิห้องก็ได้แล้วเราก็ปิดฝาพักไว้ 10 นาทีให้เช็คว่ายีสต์ขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้าขึ้นเขาจะฟูๆอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ายีสต์ไม่ขึ้นแสดงว่ายีสต์เสียนะคะ เปลี่ยนใหม่เลยยีสต์ไม่ทำงาน จากนั้นเราก็ใส่แป้งตวงแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีตาชั่งก็ใช้ถ้วยตวงแบบนี้ตวงหลวมๆเราค่อยๆใส่ไปก่อนเนาะ1ถ้วยตวง 2ถ้วยตวง เดี๋ยวใส่ไป3ถ้วยตวงก่อนนะคะ จากนั้นใส่เกลือค่ะ คนเลย แป้งแต่ละชนิดนะคะ เขาจะดูดน้ำไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเดี๋ยว ก็ลองดูเนื้อแป้งก็แล้วกันนะคะ วันนี้พี่ทิพย์ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เพราะว่าทุกคนที่อยากกินขนมปังโฮมเมดอะทำเองอะสามารถใช้ แป้งที่อยู่ใกล้ๆบ้านในร้านขายของชำหรือสะดวกซื้อได้เลย เพราะว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะหาง่ายนะคะ แต่ถ้าแป้งขนมปังเราก็อาจจะต้องไปที่ร้านเบเกอรี่หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าความนุ่มนะแป้งขนมปังเขาจะนุ่มกว่านี้นะคะ4ถ้วยตวงนะคะพี่ทิพย์ใช้4ถ้วยตวง เดี๋ยวเป็นกรัมเดี๋ยวจะ ลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทีนี้ก็จะขออนุญาตใช้มือแล้วนะคะ เมื่อรวบๆเข้ากันแล้วเราก็ใส่เนยนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะนวดในนี้5นาทีนะคะทุกคน ถ้าใครปวดแขนก็เอาไปฟาดอย่างนี้ก็ได้นะคะ นวดไปฟาดไปเลย แป้งเขาจะติดมือนะคะ เพราะว่าพี่ทิพย์ไม่ได้ใช้แป้งขนมปังเนาะ ก็เลยต้องเอาแป้งแบบว่าติดมือนิดนึง เขาจะได้นุ่มนะคะ เอาน้ำมันมาทาเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาติดมือ พอเรานวดครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ใครจะนวด 10 นาทีก็ได้นะ ถ้ามีแรงนวดไปฟาดไปเนาะ ปิดแล็บค่ะ เดี๋ยวพักไว้เขาขึ้นเป็น2เท่านะคะ จากนั้นเราไปต้มกันค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำเดือดเราก็ใส่มันม่วงลงไปต้มเลยค่ะ เดือดแล้วเราก็ตัก ประมาณ 15 นาทีนะคะ เขาก็เดือด จากนั้นเราก็บดมาบดร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นใส่เนยค่ะ น้ำตาลทราย บดไปเลยเพราะว่าเขากำลังร้อนอยู่ เนยจะได้ละลาย น้ำตาลทรายจะได้ละลายนะคะ บดจนให้น้ำตาลกับเนยละลายนะ ใช้พายคนอีกรอบหนึ่งก็ได้ จากนั้นเราก็พักเขาไว้ให้เย็นนะคะ ค่ะ วันนี้พี่ทิพย์พักแป้งชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกอากาศเย็น เขาก็เลยขึ้นช้านะคะ ก็โรยแป้งนวลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะลง ปริมาณแป้งน่ะ รวมแป้งนวลให้ด้วยนะคะ นวดไล่ลมนะคะ ใช้แป้งช่วยเขาจะได้ไม่ติดมือนะคะ ทำขนมปังก็จะได้ถนัด เหมือนเดิมเราใส่ไส้มันม่วงไปเลย เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เขาจะเห็นมันม่วง ทีนี้ แล้วพี่ทิพย์จะพักเขาไว้ในนี้ หม้อทอดไร้น้ำมัน นะคะ อบได้ไม่เยอะเนาะ แต่ว่าชิ้นนี้ก็ใหญ่อยู่นะคะ ปิดฝา ให้ หมด <laughs> คุมไม่หมดเลย พักไว้1ชั่วโมง ให้ขึ้นเป็น2เท่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทาไข่แล้วไปอบกันเนาะ จากนั้นพักไว้ก็ขึ้นเป็น2เท่านะคะ เดี๋ยวเรามาอบกันค่ะ อันนี้พี่ทิพย์เอาไปที่จะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ ทาหน้าด้วยไข่ วันนี้ใช้ไข่ทั้งฟองเลย เพราะว่า ไม่มีนมจืด จากนั้นเราก็ไปอบในหม้อทอดกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ว้าว แบบ สีสวยมากเลยนะคะแบบนิ่มนิ่มมากเลย นิ่มมากเลย จะเอาอันนี้ไปอบอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เนี่ยสุดยอดเลย สวยมากๆนะคะ เอาเรียบร้อยค่ะ อบเสร็จแล้วหน้าตาสวยงามนิ่ม เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ นี่นะคะ พี่ทิพย์จะฉีกก้อนเล็กก่อนเนาะ นิ่มมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แบบโหรับประกันเลย นิ่มนิ่มใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ดู ควันยังร้อนกุ่นอยู่เลยอะ นิ่มมากเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยอะ อร่อย เนี่ย พี่ทิพย์ชิมให้ดูแล้วนิ่มมากเลยนะคะ เขาจะ มีไส้อยู่ทั่วทั้งชิ้นเลยเนาะ เพราะว่าพี่ทิพย์ขึ้นรูปแบบเนี้ย อร่อยมากเลย อร่อย ผ่าน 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 อร่อยจริงๆ คือแฟนคลับของพี่ทิพย์ก็อยากกินหลายวันแล้วเนาะ พี่ทิพย์ไม่มีเวลาทำให้เขาเลย วันนี้ก็เลยมาทำเนาะ ดึกแล้วก็ทนเนาะ สำหรับ แฟนคลับ ผู้มีพระคุณเนาะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยมากเลย นุ่มมาก นุ่มมากๆเลย เนี่ย พี่อยากให้ดูมากเลย นุ่มมากๆเลยนะคะเนี่ยนุ่มนุ่ม สุดยอดอะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ปกติแล้วทำขนมปังนี้ใช้แป้งขนมปังเขาจะนิ่มนะคะแต่วันนี้พี่ทิพย์ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นิ่มมาก ร้อนอยู่เลยนะเนี่ย ร้อนอยู่เลย เดี๋ยววันนี้พี่ทิพย์จะเก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็พรุ่งนี้เอามา เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอีกรอบ ก้อนเนี้ยเอ้า ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ย อร่อยมาก อร่อยมากนะคะทุกคน สูตรนี้อร่อยจริงๆหอมเนยมากๆเลยนะคะเพราะว่าใส่ พี่ทิพย์ใส่เนยทั้งในไส้ ในมันม่วงแล้วก็ในขนมปังนะคะเขาเลยหอมเนยมากๆเลย อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์ไว้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ